สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึง ความผิดพลาดที่เจอเกิดจากการไม่รู้หรือว่าถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือโง่นั่นเองนะคะ <laughs> ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าตัวเองโง่ค่ะ หรือภาษาอีสานก็เอิ้นว่าปึกเนาะปึกคักปึกแน่นะคะ ถ้า อ่ะถ้าใครตามเพจของบ้านสร้างเองนะคะ ก็จะมีโพสต์หนึ่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการทำบ่อ เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็จะเกิด ความผิดพลาดในการที่ ตอนที่วาง บัวนะคะ ก็ ก็จะทำให้น้ำขุ่น ทีเนี้ยปัญหานั้นแก้ไปแล้วนะคะ ไอ้ ไอ้วางบัวเนี่ยแก้ไปแล้ว แต่ปัญหาใหม่เนี่ยก็มาค้นพบหลังจากที่เราสร้างเสร็จได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็คือฝนตกนะคะ อ่า ตอนที่เรา ตอนที่เราขุดนะคะ เราก็จะเอาดินไปไว้ตรงนั้นเนาะ ไปฝั่งโน้น แล้วก็ อ่า ใน ในจินตนาการคือฉันจะทำดิน เป็นแบบเนินๆ แล้วปลูกดอกไม้เยอะๆ มันจะได้สวยๆประมาณนี้นะคะ แต่ว่า พอในความเป็นจริงแล้วนะ <coughs> พอเราทำเนินๆนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันจะเนินๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในรูปที่โพสต์ไว้ อ่า ตอน ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนเนี้ยตอนเนินๆ แล้วทีเนี้ยปัญหาก็คือตอนฝนตกนะคะ เวลาฝนตกเนี่ย น้ำจากเนินๆเนี่ยค่ะ มันไหลค่ะ แล้วมันอยู่สูงกว่าพลาสติก ไอ้นี่ขอบพลาสติกนะคะ ขอบพลาสติกของบ่อนะคะ อันนี้บ่อใช่ปะ ขอบพลาสติกของบ่อนะคะ แล้วทีเนี้ยน้ำมัน ดินมันเนินกว่าใช่ไหมคะ พอน้ำมันไหลมันก็ลงบ่อเนี่ยค่ะ นี่คือซากซากของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือน้ำมันจะขุ่นนะคะ อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ล้างบ่อเนาะ ก็เลยต้องมาแก้ไขด้วยการต้องเอาดินออกตรงเนี้ยค่ะ ออกให้หมดเลย ออกให้มันให้มันต่ำกว่าตรงนี้ แล้วทีเนี้ย เออ พอวันหลังมาฝนตก เฮ้ยเราแก้ตรงนี้แล้วนะ เราแก้ตรงแถวนี้แล้วนะ ทำไมมันยังมีปัญหาอีก ปัญหาต่อมาก็คือนะคะ ฝั่งอื่นค่ะ ฝั่งอื่นที่มันยังอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นขอบอีกนะคะ อันนี้ก็ต้องพยายามดึงขึ้นนะคะ เนี่ย ดูดูมันสร้างความเสียหายได้เยอะมากเลย มันทำให้บ่อเราเกลอะเราเลอะ เราสกปรกนะคะ เพราะว่าดินมันมันออกมา แล้วมันเป็นปัญหาที่ ต้องแก้ทั้งขอบนะคะ ทั้งหมด อันนี้ฝั่งนี้ยังดีหน่อยที่แบบว่าน้ำมันไหลสะดวกนะคะ แต่ฝั่งเนี้ย มันก็ต้อง ก็ต้องเลาะออกนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้น้ำมันไหลสะดวกเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ที่ <laughs> เอานำมาบอกต่อคนอื่นที่ไม่ได้โง่หรือว่าไม่ได้ปึกคือข่อยนะคะ ถ้าถ้าผู้ใดไม่ได้ปึกคือข่อยก็อาจก็อาจจะแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ แต่อันนี้ยอมรับเลยว่าตัวเองโง่นะคะ ดูทำให้น้ำน้ำมันขุ่น คักหลายโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะทำบ่อเลี้ยงปลาแบบแนวราบนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ